สนามรบสุดท้ายของตระกูล แฮหัว
Wu fell Hefei.
ฝ่ายงอกก ถูกทำลายที่เหอเฟย
Only two great generals remained,
ตอนนี้ก็ เหลือแค่ผู้ยิ่งใหญ่เพียงสองคน
Cao Cao, who had subjugated most of China,
เท่านั้นได้แก่โจโฉ
and Liu Bei, the person who obstructed Cao Cao's conquest from his base in the land of Shu.
ผู้ยึด ครองแผ่นดินส่วนใหญ่ของจีน และเล่าปีผู้ขัดขวางการ พิชิตดินแดนของโจโฉ
In the back of everyone's mind
มาอย่างเนิ่นนานจากฝ่ายจก ก๊ก
was the thought that this would be the time to decide the victor.
ในใจ ของแต่ละคนมีความคิด เป็นของตัวเอง แล้วก็ถึงเวลาที่จะหาผู้ชนะได้แล้ว
The rumors about Cao Cao's aspirations to the throne
ข่าวลือเกี่ยวกับการปกครองของโจ โฉ
stopped when the man himself denied them.
กำลังจะถูกหยุดลงด้วยชายคน หนึ่ง
Cao Cao fought not to attain the station of emperor,
โจโฉ ไม่ได้ต่อสู้เพื่อเป็นองค์จักรพรรดิ
but for something else,
แต่เป็นสิ่งอื่นเพื่อเป็นการสนับสนุนการนี้
supporting Xiahou Dun's
แฮหัวตุ้นแม่ทัพใหญ่ผู้
as an officer.
เต็มไปด้วยความเล่าร้อน
With his heart full of emotion, he proceeded to the final battlefield.
จึงได้บุกตะลุย เข้าสู่สนามรบสุดท้าย มารับชมกันว่าใครจะอยู่หรือใครจะไป cutscene ก่อนเลยแม่นำทัพมาแล้ว กับทหารที่มีเพียงหยิบมือใน cutscene <laughs> ตามนั้น ย้อนกลับมาใช่ไหมเนี่ย
Even the feared one-eyed general is but a child before
แม่ทัพตาเดียว ที่ดูน่าเกรงขามก็ยังเป็นเด็กเมื่ออยู่ต่อหน้าฉัน
It is your turn, Xiahou Dun.
แฮหัวตุ้นได้เวลาแล้ว
I have no chance of winning against your cunning.
ข้าไม่เคยชนะไหวพริบของเจ้าเลยนะ หมายถึงเล่นหมากล้อมเหรอ
I have heard that you refused the throne.
ได้ยินว่าเจ้าปฏิเสธที่จะ ครองบัลลังก์
I've grown tired of all this waiting.
ข้าเบื่อหน่ายกับการรอ คอยนี้แล้ว
What is this world that you envision?
บอกหน่อยสิญาติข้าโลกในจินตนาการของเจ้าคืออะไร
A land where people of talent and vision can change the world.
แผ่นดิน ที่มีผู้เรียนรู้ และสามารถเปลี่ยนโลกได้
A land where neither emperor nor lord is
ดินแดนที่ปราศจากองค์จักรพรรดิและเจ้านายอ๋อ ประชาธิปไตยเหรอ งั้นขอฉลองให้เจ้าอีกสักแก้วหนึ่ง
You've answered my question.
เจ้าให้คำตอบข้าแล้ว
Knowing you, I should have expected it was something like that.
เข้าใจละ ข้าก็หวังว่ามันจะเป็นแบบนั้น
At last the light that shines upon this lone eye
ในที่สุดแสงสว่าง ที่ส่องลงมายังตาข้าง
has taken a form that I understand.
เดียว ก็ได้ทำให้ข้าเข้าใจได้สักที กลับมายังปัจจุบัน
Give me time, cousin.
ขอเวลาหน่อยนะ ญาติข้า
I shall bring an end to all of this fighting.
ข้าจะยุติการต่อสู้ครั้ง นี้
All of your dreams are destined to come true.
และจะทำให้ ความฝันของเจ้าเป็นจริงให้ได้เลย โอเค มา อาวุธเดี๋ยว โอเคอาวุธฟ้าโจมตีเร็วต้องใช้ว่ะม้าก็ม้าแดง skill จะดูทำไม ไปดูภารกิจกันเลยดีกว่า มากำจัดกวนเป๋งและก็เย่อิงภายใน10นาที ห้ามค่าย4จุดของเราถูกยึดภายใน15นาที แล้วอันนี้แม่ทัพฝ่ายเราเหลือ7คนหลังจากจบฉากอย่างน้อยอะนะ แกลุยกัน มา ด่านในยามค่ำคืน ลุยเลย เราจะเอาชนะเล่าปีและหยุดสงครามครั้งนี้ให้ได้ นี่จะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายทุกคน พร้อมปฏิบัติ ไปเลย เดี๋ยวขอนี่ก่อนเลยแจกันมา ไปลงล่าง แม่ทัพกำลังเข้าค่ายของเรา รายงานท่านแม่ทัพ กองกำลังของฝ่ายเจ้ากกมีพฤติกรรมแปลกๆไม่รู้มันจะทำอะไรกัน โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็เผยออกมาแหละว่ามันจะทำอะไร มาสู้ข้าดินี่จอยเดี๋ยวใจเย็น ฮึบบอกอีกงั้นก็จับซะ โป้เข้าไปเมื่อกี้เสียบไม่โดนเหรอ สายฟ้าไปดิ เฮ้ยจุเอ้ย เย้ สมาธิต้องมาด่านนี้มันยากเรียบร้อยจ้า นะครับปกป้องได้หนึ่ง เหลืออีกสาม เอ้ยเหลืออีกสองดิ โอเคข้างในนี้แม่ทัพกี่ตัวโจผีก็อยู่นี่หว่า ตัวเดียวตัวเดียว โดนไม่ยาก ครึ่งหลอดครึ่งหลอดโดนไฟเอ้ยโจโดนตอดหลัง เฮ้ย ท่าอะไรเนี่ย แม่งเอ้ยมันเผาพอดี เรียบร้อย เจ็บอีกหนึ่ง เอามันโถลูกเดียว โอเคก็ยังดี ไปใครที่สาม ให้ไวเลย ผ่านไหมเนี่ย อายาเนื้อติดกระดูก อ่ะ ชนซะ หลบโดน เฮ้อ เฮ้อ เรียบร้อยโอเคอาฮูไปกันต่อ ทางซ้าย ทางซ้ายของแผนที่ เดี๋ยวเราโดดลงไปเลย ไม่ได้เล่นนาน ฮึบ โอเคเข้ามาแล้ว นี่ยังชนไม่โดนไม่เป็นไร ใจเย็น เฮ้ยหลบ ย่อ โอเค โดนจะได้กู เฮ้ยเดี๋ยวเกินม่วงเลยม่วงเลย เว้ยเลย ครึ่งหลอดตายสิวะ มันเผาอีก อะไรของมันเนี่ย เอ้ย จับเก โอ้เรียบร้อย วู้ ไปหมาแดงมาแดง อันนี้อะไรวะ เอาไม่มีนี่วะ เฮ้ยเดี๋ยวการกัปตันเดี๋ยวขอหน้าขอหน่อยขอหัวชิงหน่อย เฮ้ย จ้า เรียบร้อยมีไหมได้ไหม ไอ้ห่าเอ้ยแม่งไม่แจกไอ้เวร แกเนื้อได้กระดูก โอ้ย แม่ง ตื่นเต้นว่ะ ความพยายามของเจ้าช่างน่าทึ่งมากเลย แก เอา cutscene เอาแล้วจะกดข้ามทำไมโถ่เอ้ย รายงานทำไมครับ ฝ่ายเจ้ากกจำนวนมากวางกับดักไว้ในฐานต่างๆ ฝ่ายเรากำลังเพลี่ยงพล้ำเก๋ไม่เป็นไร มา157ตัว นี่รอก่อนเฮ้ยโดน เอ๊ะย่า จุ๊บ มาดิครึ่งหลอด เรียบร้อยจ้า57ตัว โอเค มาจัดการในพวกยามซะ เรื่อยๆ อ้าวหัวหน้ายามมันอยู่นี่มาไอ้ตัวนี้ขอชิงเลยเว้ย เอาได้ว่ะโอ้โห โอเคขึ้นมาเอ้ยโดนอะไรอะ เออช่างแม่งเถอะไปดีกว่า โอเค อันนี้ก็ค่ายตรงกลาง มาแล้วกวนเป๋ง โอนแม่งเลย มาสู้ข้าดิข้าขอท้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดการประลองออกไม่ได้เสียเวลา มันตีแรงด้วย ทุกอย่างเป็นของข้า <laughs> เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยโดน กวนเป่งตัวเดียว จ้า ครึ่งหลอด เรียบร้อยจ้าโอ้โหตายง่าย <laughs> ยึดทรัพย์ได้เลยเว้ย โอเคเรียบร้อย ทำไมข้าถึงแพ้เจ้า <laughs> เจ้ามันกากไง แก อะไรแม่ทัพตัวเนี้ย <laughs> หนีไอ้ห่า ต่อไปก็ค่ายที่อยู่ทางขวา แต่มันตูมันก็ไปบุกค่ายเรานี่หว่าค่ายที่เรายึดมาได้เมื่อกี้ ช่างแม่งเหอะไม่เป็นไร มา เดี๋ยวโอเคประตูทางเข้า มาแล้วแม่ยาหยีชนเอาชนไม่โดน โดน ต้องไหวอะต้องไหว ไอ้สิวะ ผมรอกลางอากาศนานเนาะ เฮ้ยหัวสิงอันนึงเดี๋ยว ลบ เร่งเครื่องโดน เฮ้ย จ้า โอ้โหนี่ขนาดเร่งเครื่องเนี่ยมันยังตีแรง อีเยอิง เจ๊กูส่งได้แล้ว โดน เรียบร้อย <laughs> ว้าว เอื้อจ้า เอ๊ะสี่ตัว ไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวฝ่ายเราก็ยึดได้เองแหละโอ้ยลิ้นจะรัว ยึดได้พอดี เดี๋ยวขงเบ้งมันจะออกมาแล้วนี่ มันไม่ได้ออกมาแบบธรรมดามันเรียกพวกออกมานี่กองกำลังเสริมเดี๋ยวทางนั้นก็ต้องดัก เดี๋ยวนะ ไก่ทั้งตัว งั้นก็ชาร์จรอตรงนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวมันมาแน่เดี๋ยวมันมาแน่แน่ เดี๋ยวมันมาแน่แน่ เดี๋ยวมันจะออกมาทั้ง4จุดเลย โอเคเตรียมตัวไว้ มายังไม่มาใช่ไหม
You can't just leave a base
เอาแล้ว
fortified
อ๋อยังไม่มายังไม่มาโอ้โห
falling.
เมื่อไรจะมา เอ๊ะนานจังวะปกติมันน่าจะออกมาแล้วนี่ อ้าวฝ่ายเรายึดค่ายได้เว้ยเฮ้ยดี ยึดได้ค่ายธนูใช่ไหมน่ะ เดี๋ยว ช้าเว้ยเฮ้ย
Now is
เอามาแล้วโห
have the reserve
เอาละได้เวลาแล้ว
enemy main camp.
เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ย ตายโดน
Is in control of this battle.
จูกระเดืองคือผู้วางแผนการต่อสู้ครั้งนี้ เราแทบหยุดเขาไม่ได้เลย เหี้ย
You are not to go near
ไม่ตายสิโอ้โห
Understand?
เฮ้ย แรงแรงท่านี้มันแรง เฮ้ยเลย อะไรเนี่ยโอ้โหแดงเฮ้ย
Indeed,
เฮ้ย musou เฮ้ย มึงจะไปไหนมานี่มาอยู่ใกล้ๆกันนี่ อยู่ไกลกูตีไม่ถึง นี่ เรียบร้อยโอ้โหเฮ้ยกูจะรอดไปเนี่ยเมื่อกี้พลังยังเกือบเต็มหลอดอยู่เลยฮัลโหล เฮ้ยมีของกินไหมวะ
We weren't clever enough to overcome
โอ้โหไม่งอกออกมาอีก สวยยิบหายเลยอะไรกันเนี่ยต้องได้เล่นใหม่เปล่า เล่นใหม่นี่งานหยาบเลยนะ เดี๋ยวนี่อะไร โอเค <laughs> ไป เอ้ยเกิดการประลองอีกแล้วออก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 มาดิ กูไม่กลับเข้าไปหรอกเว้ย ไอ้ห่าเอ้ย เฮ้ยจ้า musou นี่ โดน ย่อ จ้า เฮ้ย เอ๊ะตายไหม ตายดิวะ เรียบร้อยเฮ้ยจุ๊บหลบ แค่นี้มันก็จะไม่มากวนเราแล้วไปคายทางซ้าย แม่ง พลังเหลือแค่นี้โดนตีทีเดียวก็ตายแล้วมั้ง อย่างเก่งก็2ทีอะ มันโถยแก้วฮัลโหล โดนเอาไม่โดนไม่เป็นไร เฮ้ย ไม่เขาจะแสดงให้เห็น ถึงความไม่ปราณี เฮ้ย เอ๊ะ musou ได้แล้ว นี่ตายเรียบร้อย
Fallen to my blade.
อีกตัว เฮ้ยตัวนี้มันจะหนีนี่หว่าเดี๋ยวงั้นก็ไปกันเลย โอเค มาสวย ต่อไปก็ค่ายทางขวาสุด เอ้า ฝ่ายเรายึดค่ายหลักของศัตรูได้เฉยเลย <laughs> อะไรกันเนี่ย กำลังใจเต็มเปี่ยม เอ๋มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จอยจะดิฟไหมเนี่ย อันนี้อะไร โอเคสวยเกือบเต็มหลอด ค่ายนี้เหลือเท่าไหร่เนี่ย คนเราอะเหลือเท่าไหร่81ตัวอ้าวลดไปได้แค่นี้เองเหรอมึงกากมากเลย
You believe your wits are a match for mine?
เดี๋ยว
We weren't clever enough to overcome this threat.
เอามา พุ่งชน โดนเปล่าวะช่างแม่งเถอะ ตาย จ้าเอาเผาไอ้สัตว์ไอ้เวนเผาอีก โดนเฮ้ยตายสิวะ แค่นั้นแหละ แม่งเอ้ยมีมาเผา พลังลดเลย เดี๋ยว เห็นเนื้อติดกระดูก ไป เอานี้แหละ มันยังมีอีกนี่หว่าแม่ทัพมันยังไม่หมด เดี๋ยวนะ ไปเล่นมันก่อน ค่ายนี้ต้องมีของให้กินแน่นอน โอเคเนื้อติดกระดูก ไม่เล่นมาตั้งนานพลังยังไม่ลดเลยสุดยอดมากทำได้ไง <laughs> เอาละ เอ้ยถูกทางเปล่าวะ เดี๋ยว มันต้องทางนี้เส มันอยู่ข้างบนอ่ะ แล้วก็สะพาน เดี๋ยวนะภารกิจเสร็จไปหนึ่ง โอเค เอาละข้างหน้านี่แหละมาเข้ามาแล้ว เนี่ยจะมาเอาหัวข้าเหรอไม่มีทางซะหรอก ก้อนหินโอ้เดี๋ยว มานี่ มึงอะมานี่ เอาเลยอยู่ให้ห่างเอ้ยโดนธนู จับ เฮ้ยทุบเข้าไปรถนี้เดียว ลุกขึ้นมา ฮึบ ปังโอเคติดแฟตเอาอีก โดน เรียบร้อยจ้าฮ่าฮ่าไอพวกกิกกี้ก็หนีเลย <laughs> แม่ทัพมันตายแล้ว เอาละต่อไปก็เหลือแค่ค่ายใหญ่เท่านั้น น่าจะมีแม่ทัพเยอะว่ะ
That one is the key to turning the tide.
โอเค
Begin pursuit immediately.
รีบไปเลย น่าจะไหวอยู่นะโอ้โหเล่นมาถึงขนาดนี้ถ้าตายนี่โอ้โห ร้องไห้นะ ภารกิจ โอเค ยังปลอดภัยอยู่ แม่ทัพ โอ้โหเหลือกันเยอะ โอ้โหแต่แม่ทัพใหญ่ๆไปอยู่ในค่ายหลักของศัตรู ได้อยู่ได้อยู่ ไปเลย โอ้โห แม่งเอ้ย ข่าวมาแล้ว เอาแล้ว ไปกดสต็อปทำไมโถ่เอ้ย มา โอ้เยอะเยอะ ลากมันมาตีดีไหมเนี่ย มานี่มามานี่มามานี่มามานี่เอ้ยเอาไปมันออกมาจริงว่ะ ฮ่าไซด์ ไอ้ เฮ้ย เรียบร้อยไปหนึ่ง
Has fallen to my blade.
วู้ เย้
Whoa, good work.
โว้งานดีมาก
Will be a lot of fun.
<laughs> การที่ติดตามหน่อย มันจะสนุกมากเลย <laughs> โอเคเฮ้ยธนูธนูธนูเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะชาร์จพลังแล้วเนี่ย
I have come for your head.
ออกมาอีกหนึ่งตัวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นขอชาร์จพลังก่อน ศัตรูโอ้โหศัตรูเยอะ ไอ้มันชนมั่งเลย เอาอุ้มโดนแต่ไม่ติดน้ำแข็งไม่เป็นไร อะไรทำอะไร โดนสิ เฮ้ยเอาไปอีกหมื่น เฮ้ย แม่งเอ้ยโดนตุ๋ยหลัง เฮ้ย โดน ไป ไม่ยังอีก เรียบร้อย
Fallen to my blade.
เหลืออีกหนึ่งตัว เอ้ามันมาเพิ่มเป็นสองนี่หวะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็นพี่น้อง ขอชาร์จพลังก่อนอ๋อมันก็ตามมาเว้ยเฮ้ย ไอ้ห่าเอ้ย เดี๋ยวสิ มันก็ยังตามมาฮะอยากตามก็ตาม โดนธนู
I am sorry for the inconvenience.
ชนแม่งเลย เฮ้ย เหมือนเตียวครับ เหมือนเตียวครับจะแย่ว่ะเดี๋ยวเธอใจเย็น เฮ้ยย่อ อะไรชาร์จอะไรแหม เรียบร้อยสิครับ200ตัว
Another victim has fallen to
เรียบร้อยแล้วเหยื่ออีกไล่สำหรับอาวุธของข้า
Ah, your efforts are dazzling.
โอ้ยเหลือเยอะ
Shall see me shine as well.
โอ้โหแม่ทัพมันมีกี่ตัววะเนี่ย
Even brighter than now.
ใจเย็นพี่น้องเดี๋ยว แก นี่เป็นเนื้อติดกระดูก มา เดี๋ยวนะเฮ้ยแม่ทัพมันเข้าไปหมดแล้วเหรอ แล้วฝ่ายเรา โอเค เดี๋ยวมาออกมา
We weren't clever enough to overcome this threat.
รอแม่งให้ออกมา เอ๊ะมันไม่ยอมออกว่า ออกมาดิออกมาดิ ไม่ออกเดี๋ยวบุกนะ เดี๋ยว เราก็ไม่มั่นใจ ก็ยังไม่ผ่านอยู่ดี มันยังไม่ถึงเวลานี่หว่า
The enemy is very strong. We are being forced back.
มาออกมาออกมา โดน โอ้ ย่อ เอาสิแฟต อีกนิด เรียบร้อยจ้า
Fallen to my blade.
อีกหนึ่งตัว
You believe your wits are a match for mine?
หนีก่อน แป๊บ หนึ่งสักครู่
Others may break, but I will stand steadfast.
เฮ้ยมันตามมามันตามมา จะตามมาอะไรกันนักหนาวะเนี่ย โอเคผ่านภารกิจที่2เหลือภารกิจที่3แม่ทัพ โอเคเหลือเยอะอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ บุกแม่งเลยแล้วกัน
I have troubled you more than enough.
เอ้ยเดี๋ยวมันปล่อยไฟ
Stand in the way of my cousin's fate.
เอ้ย เจ้าอยู่มานานเกินไปแล้ว
Today.
For my friends, for my people,
เอ๋มา
for our future, I cannot
เดี๋ยวเล่าปีเดี๋ยว แป๊บนึง
I trusted that you would come. I appreciate your assistance.
มาพร้อม เอาสโลว์อีกต่างหาก โดน เฮ้ยมาดัน เฮ้ยยังโดนอยู่ <laughs> เนี่ยเล่นเพสามมันสโลว์ ถ้าบอทเยอะนะ เอาของเบ้งเอามาตายทั้งนั้น
Another victim has fallen to my blade.
ย่อ อีกนิด เอาดิไอ้มาดินั่นแหละสวน แล้วก็เร่งเครื่อง เอาตายเลยอะไรกันเนี่ย <laughs> จบแล้ว งอ
Another victim has fallen to my blade.
วู้ สุดยอด เป็นไงภารกิจผ่านป่าวะ
Behold, Liu Bei.
โอ้เราไป
The land
ข้าจะนำแผ่นดินไปในเส้นทางที่มันควรจะ
go.
เป็น
The land has long been in chaos, but we have freed it.
ทุกคน ดินแดนที่สับสนวุ่นวายเรานี้
Victory is ours.
มันถูกปลดปล่อยออกแล้วชัยชนะเป็นของเราโอเคผ่านภารกิจ
These results should suffice for now.
มันต้องอย่าง นี้สิ หุยกว่าจะผ่านได้ โอ้โหเหนื่อยเหมือนกันเอา cutscene มีไว้
This should put an end to the fighting.
การต่อสู้ยุติลง
New world
แล้ว
where neither emperor nor lord is needed to rule the land.
โลกใบใหม่ ที่ ไม่จำเป็นต้องมีองค์จักรพรรดิหรือเจ้านายอีกต่อไป
But cousin,
แต่นะ
will it work out?
ญาติของข้า มันจะได้ผลจริงหรือเปล่า
People of this land will revere you.
ผู้คนในดินแดน นี้
Like the emperor you say the land does not need.
จะยังเคารพเจ้าเหมือนองค์จักรพรรดิหรือเปล่า
I begin to understand. So, cousin,
ข้าเข้าใจแล้วล่ะ
we part ways.
เอาละญาติข้า
Let the victory cheer you as you journey to your destiny.
เราจะแยกทางกันตรง นี้ ให้ชัยชนะเป็นของเจ้า โอเคเล่นไป15 นาทีใช้เวลาไปเยอะนะเนี่ย ภารกิจครบ3โอ้แต่ก็กว่าจะผ่าน ยากเหลือเกิน เย้ แล้วอาวุธมีอะไรดีมั่ง มี Air Wave แฟตก็มี88เก็บไว้แล้วกัน แทน อันนี้แล้วกัน โอ้อันนี้ไม่เอาแล้วกันโอ้มีแต่แฟตทั้งนั้นเลย แต่ก็ทิ้งอ่ะ เฮ้ยแต่นี้ดีว่ะ เดี๋ยวนะ แทนนี่ละ โอเค มาก็ได้ไม่ดีเหมือนเดิม cutscene ตอนท้าย
Brother Dun,
เฮ้ยตุ้น
you know where our Lord has gone?
เห็นเจ้านายเราไหม
I can't find him, and I've looked everywhere.
ข้าตามหาเขาไปทั่วเลย แต่ก็ยังไม่เจอ
I see.
เห็นสิ
So he has left already.
แต่เขาจากไปแล้วอ่ะ ฮะ
Yuan,
เอียน
Cao is no longer here.
โฉจะไม่อยู่ที่นี่อีกต่อ ไป
By now he is somewhere under the starry sky.
ตอนนี้เขาน่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งใต้ท้องฟ้าที่มีแต่ดวงดาว
Huh?
ฮะจริงเหรอ
Oh well, that's our Lord.
นั่นคือนายของเรานะ
Unpredictable.
ไม่น่าเลย
In this brand new land, we must carry on without an emperor or a Cao Cao to lead us.
เราได้ดินแดนใหม่มาแล้ว เราต้อง ดำเนินชีวิตต่อ ไป โดยไม่มีองค์จักรพรรดิหรือโจ โฉที่เป็นผู้นำ
We must give it the chance to grow as it will.
เราจะต้องให้มันเติบโตอย่างที่มันควรจะเป็น
Conquered this world of chaos alongside
เราได้พิชิตโลกที่วุ่นวายนี้เคียงข้างอยู่กับโจโฉ
Cao Cao. And now we will let you go in peace.
และตอนนี้ เราจะปล่อยให้เจ้า
Farewell.
จากไปอย่างสงบ ลาก่อนนะ ญาติข้า ก็คือโจโฉตายนั่นแหละง่ายๆเฮ้ด่านแรก17 นาที <laughs> ยาวนานเหลือเกินอันนี้7 นาทีไวหน่อยป่าปิโป้ ใช่ไหมใช่ดีว่ะ อันนี้14 นาที โอเคแต่ก็จะเล่นจบได้เหนื่อยเหลือเกิน นานด้วยเป็นปีแล้วมั้งที่ไม่ได้เล่นเนี่ย เฮ้ยด่านนี้ไวว่ะ4 นาที <laughs> ไม่ได้เล่นแบบต่อเนื่องด้วยเนาะ โอ้ด่านนี้ไป14 นาทีเลยเหรอ สนามรบที่5เฟยแล้วก็ด่านสุดท้าย15 นาที ก็จัดว่าแจ่ม เอาละเดี๋ยวจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลุ้นกันไปตัวต่อไปจะคือตัวอะไร